กรมบัญชีกลางแจงเฟส2ได้รับสิทธิ์ 10,000 บาท แต่ทำไมไม่ได้เงิน ไขข้อข้องใจกรมบัญชีกลางแจงเฟส2ได้รับสิทธิ์ 10,000 บาท แต่ทำไมไม่ได้เงิน พร้อมเปิดวิธีแก้ไข ย้ำรีบทำให้ทันรับเงินรอบเก็บตก วันนี้ 10 กุมภาพันธ์ 68 ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงิน 10,000 บาทเฟส2แก่ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งรัฐบาลได้ดำเนินการโอนเงินไปเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2568 กระทรวงการคลังได้แจ้งผลการโอนเงินตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ดังนี้ กลุ่มเป้าหมายจำนวน 3,020,596 ราย ผลการโอนเงินแบ่งเป็นโอนเงินสำเร็จจำนวน 2,825,076 ราย โอนเงินไม่สำเร็จจำนวน 200,520 ราย โดยเพจ Facebook กรมบัญชีกลางได้โพสต์ข้อความระบุว่ามีคำตอบได้รับสิทธิ์ 10,000 บาท แต่ทำไมไม่ได้เงินดังนี้นะครับ สถานะโอนเงินไม่สำเร็จนะครับผมคือไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือผูกพร้อมเพย์หลังวันที่นะครับผม 22 มกราคม 68 บัญชีเงินฝากธนาคารโดยบัญชีไม่เคลื่อนไหวนะครับผมบัญชีติดเงื่อนไขบัญชีปิดนะครับผมบัญชีถูกอายัดนะครับสาเหตุสถานะการโอนเงินสำเร็จนะครับผมเงินโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักของผู้มีสิทธิ์เท่านั้นนะครับผมแก้ไขอย่างไรให้ติดต่อธนาคารที่เคยเปิดบัญชีเงินฝากธนาคารไว้ เพื่อผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เพื่อปรับปรุงบัญชีเงินฝากธนาคารให้สามารถใช้งานได้นะครับ ตรวจสอบบัญชีเงินฝากธนาคารว่าบัญชีไหนที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ หากรัฐบาลโอนเงินไม่สำเร็จนะครับผมกรณีที่จ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายไม่สำเร็จในครั้งแรกจะมีการดำเนินการจ่ายเงินซ้ำหรือว่ารีไทร์นะครับผมให้แก่กลุ่มเป้าหมายดังกล่าวจำนวน 3 ครั้งดังนี้นะครับผมบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนก่อนโอนเงินนะครับผม 3 วันทำการ หรือภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 68 ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ 26 กุมภาพันธ์ 68 และจ่ายเงินในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 68 นะครับบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนก่อนโอนเงิน3วันทำการหรือนะครับผมภายในวันที่ 25 มีนาคม 68 นะครับผมประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์นะครับผม 26 มีนาคม 68 และจ่ายเงิน 28 มีนาคม 68 นะครับผมบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนก่อนโอนเงิน 3 วันทำการ หรือภายในวันที่ 23 เมษายน 68 ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ 24 เมษายน 68 และจ่ายเงิน 28 เมษายน 68 นะครับผมเมื่อพ้นกำหนดรีไทร์นะครับผมครั้งที่ 3 แล้วรัฐบาลจะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย และถือว่ากลุ่มเป้าหมายไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดรูปกระดิ่งเพื่อตัวท่านเองจะพลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดีๆจากทางช่องนาธานสตูดิโอสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ